จะไหนตัวโน่
เดี๋ยวมาเก็บมาก่อน
ฮะ
ไปไปเก็บไปเก็บเก็บมากัน
มียังมียังอันนี้นะ
โอ้
เห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวกจะปากพี่น้องจะปาก โอ้ย พี่น้อง มึงพี่น้องมึงเดี๋ยวเอาเอาท้ายคลิปก่อนนะแป๊บนึงแป๊บนึง
ก่อนจะเก็บ
บอกตัวโน่ว่าใจเย็นนะตัวโน่วะ
มาช่วยกันเก็บ
อือหือพี่น้อง กดไลค์กดแชร์พี่น้องกดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง
เก็บเก็บ
อือหือ
มาแล้วมาแล้ว
มันแล้วพี่น้องมันแล้ว
อู้โถ มาแล้วมาแล้ว
งามเลยเราตัวโน่เนาะ
อืม
เออพี่พี่เขามาเจ็บทางในกันแล้ว
ไปไปไปเก็บ
ระวังเอาสิเบิ่งก่อนนี่ดอกดังพี่น้องเอ้ย มันคือออกน้อยแท้ตัวโน่
เดี๋ยว
มันคือออกน้อยแท้วะ
เอาหาเลาะเบิ่งก่อนเด้อ อย่าเพิ่งเก็บเก็บพร้อมกัน หาเลาะเบิ่งก่อนเด้อ
เออซองมาด้วยครับ เลี้ยวมาปะเขาจากจานอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ พี่พี่น้องพี่ ตัวนี้ละงามเนี่ยอุ้ย ไม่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  ไม่นะ น้ำพี่น้องเอ้ย น้ำทาง นี่ อือหือ ดอกงามๆนี่ดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ยกำลังกรุ๊บเลยดอกนะ ไปได้ครับ
หาถูกเห็นแต่ในนี้
เห็นแต่นั่นนี่เนาะ เออมันมาออกแต่นั่นนี่ พี่น้องเอ้ยเนี่ย เอองามเลย
โอ้
โอ้
ปวกใหญ่เนาะ
น้องโตโน่อยากเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย ใช้เอาเสียมมาให้เอาดู
โอ้
น้องโตโน่อยากเมื่อแล้ว แต่ว่าเอาว่าจะเผาเมื่อ มาส่องมึงซะก่อน อุ้ย
เครือบ
เกือบโตโน่เอ้ย
เก็บก็ได้
เก็บฮะเก็บ
เก็บดอกใหญ่ได้ค่ะ
เอารถ ตีนสั่นพอประจัก โอ้
โอ
ตัวโน่เอ้ย
้
งามอีหลีนี่เนาะ
อืม
เกี่ยวแล้วครับได้บ่เขาบ่ได้เอาเสียมดิ
ได้อยู่
เขาบ่ได้เอาเสียมเขาบ่ได้เอาเสียมเบิ่งเอาเอาเสียเอาเสียมงัดให้เบิ่ง
โอ้ หวานเลย
อ่ะเก็บเอา
โอ้ เฮ้ยค่ะ
เก็บครับ นี่ครับเก็บแล้วนะ เอาสิงัดตัวไปหูเก็บเด้อ
ทำไงบ่เนาะ
โอ้กำลัง เบิดเท่านี้ว่าตัวโน่ อ่ะเก็บ ให้ตรงตัวโน่จัดการานพี่น้องเอ้ย คอยได้ทำยำแตก บอกน้องตัวน้อยว่าเฮ็ดปวกว่ะหมานคูณสองไปเลยพี่น้องเอ้ย อ๋อตัวโน่อยากเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาไปอย่าเผาเมื่ออย่าเผาเมื่อเลาะเบิ่งซะก่อน เก็บมาเก็บ อืม ม่วนแล้วพี่น้องม่วนแล้ว โอ้ยยุ่งขนาดเลย ไปได้ตัวไปซองเบิ่งทางหน้าบ่มีบ่
บ่
เออเป็นจังไดเนาะ เก็บมาครับ แหมอย่ามาเหยียบเฮ็ดอันนี้นะ โอ้ยเฮ้ย อืม ได้บ่
อืมได้
คอยจิ้มเอา มันคือออกน้อยแท้ตัวโน่
ลูกมันยักษ์มัน
ฮะ พี่เด้อพี่เด้อสองดอกพี่เด้อ เอา สองดอก มันคือหน่อยแท้ตัวเนาะ โอ้ซ้ำนี่ก็ดีใจแล้วเนาะเนาะ ซ้ำนี่ก็ดีใจแล้ว โอ้ยคอหักคอหักคอหักรออีกน้ำเด้อ งามๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยยุงก็ได้ เลาะเบิ้งเลาะเบิ้ง มันบานแล้วพี่น้องเอ้ย ว้าย จนมันบาน กำลังม่วนพี่น้องกำลังม่วนรุ่นกันพี่น้องรุ่นกัน
ไปทางไหนบ้านี่พี่พี่พี่
เข้าไปครับ
พี่พี่พี่
เห็นยังตัวโน่
ออกมาพี่พี่
เห็ดไข่พี่น้องเห็ดไข่ ปอดโทษพี่น้องเอ้ย ไข่ดอกใหญ่ ปอดมันคือแตกนะนี่ตัวโน่ ฮะ
แตก
โอ้
นี่ดอกน้อยจ้ะ
เออเอาเลยครับ
ว้า
จิ้ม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  เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้ยเนาะ ฮักกุย บ่ได้ระวังพี่น้องเอ้ยโทษโทษโทษ
เรียบร้อย
อือหื
กิ้งคุลุย
อ
กิ้งคุลุยลงเลย
จิงกลุยปุยปุกลง
โอ้
แตกหักครึ่งสิว่าได้ซะ โอ้ยตัวโน้เอ้ย โผดโผดอกเนาะ จะเอาแล้วดอกน้อยแล้วเนาะ
เออเอาแล้ว
อืม เห็ดไข่พี่น้องเห็ดไข่ดอกงามๆเลย เจมมาตกหัวโพน ฮะ
แตกเลย
นี่ก็แตกครึ่งเนาะ โอ้ยตัวโน่เว้ย เบิ่งพี่น้องเบิ่งเลาะหามันอีกก่อน กำลังมันกำลังมัน เห็ดไข่กับมัน เห็ดปวกกับมัน กุ๊ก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  เนี้ยใส่ดอกเนี้ยใส่ ดอกน้อยมันว่าเห็ดไข่ แจ้งอะไรได้พี่น้องยังเยืองอยู่เลย <laughs> โอ้ยเป็นแต่หัวเลย เขาเจ้าสิว่าเมา แนวอื่นเสร็จแล้วเนี่ย แจ้งยังเยืองไปวะ มึงดูโห แจ้งจางปางแล้ว <laughs> แต่ว่าเขาไปทางในมันยังอันไหน มันยังอัน มืดได้พี่น้องเอ้ย ส่องมาอีกก่อน โอ้มาหันแล้วมาหันแล้วพี่น้องเอ้ยมากับน้องตัวโน่มานี่ มามาส่องมาก่อน ขาเห็นอีก เป็นจังได้น้องโตโน่ หามึงดูมองเจ้าเอาเห็ดโคกนะ มาเห็นมา
มันเบิดอะ
มันบอกออกลำเลยบ่
คนมีคนมาจากอะไร
เขาสะลำบ่ ไปเลาะไปเบิ่ง หาเบิ่งเห็ดปวกอีกเทื่อว่าขยะอยู่ เห็ดปวกอีกหัว เก็บทำแม่ตัวโน่หมดแล้ว หาเบิ่งพี่น้อง
เล็บโฟเล็บโฟง่าย
เดี๋ยวเบิ่งว่าชะลอนอยู่ คิดว่าเฮ็ดพี่เบื่อเนาะตัวโน่ สุดท้ายประมาณอัน เฮ็ดปวกอีหลี ไปไปเลาะเบิ่งเลาะเบิ่ง เราไปได้เด้อเฮ้ย เถื่อเขาเจ้าบ่มาเฮากับพ่อ เฮาก็โชคดีของเฮาพี่น้องเอ้ย ใส่ละอยู่บานหมดแล้ว นั่นนี่เด้บ่ใจละอยู่บ่เนาะ บ่ขยาอยู่บ่นี่ก็ได้
ผมเฮ็ดเรื่อยๆอีกแล้ว
เฮ็ดพี่เบื่อไปเบิ่งมันมีแต่เห็ดปวกไอ้ต้อย เก็บกับตัวโน่ กำลังม่วนพี่น้องเอ้ยเมิดก่อน อู้ หลอดไปหลอดไปพี่น้องเอ้ย
ปลูกข้างบนเอาน้ำ
ว้าทำไมเขาเอาเนี่ยกระโดดแท้เนี่ย โอ้ปั่นเสียหยาเดินวัดเลย มาจงมาให้ข่อยเนี่ยบ่จักดอกตัวน้องเนาะ
อืม
เอาเบิดคักเถอะบ่เด้ ว้าโถพี่น้องเอ้ยปั่นหมูดุดเอาเลย
เขาเอามาขึ้นไม่ได้เนาะ
อ่าพี่เขาเอาให้ก้นคักโน่นนี่
ฮะ
เขาจะก้นเอาเลยนี่
เออเถอะ
ปุ้ย สามึงดูห้ามเถื่อมันเลือตาเขาเจ้าแท้นี่
เขามาเอามือได้เนาะ
จังหวะเจ้าก้น บ่เหลือตาเขาเจ้าเลยบ่จักดอกสองดอก พี่พี่น้องบอลหนึ่ง สังเกตพี่น้องไว้มุนเขาเจ้าเห็ด เป็นเติด ช่องมันห้ามเต็มตามเข้มนะ
อืม
เถื่อมเรือได้เถื่อเขาเจ้าเอาบ่คัก จับมั้ย ยุงหลายพี่น้องเอ้ย เฮาบ่ได้ใส่หมวกซะมื้อนี้ เพราะว่ามันยากมาโคม ยุงหลาย
นี่
เอามีบ่ ไปไปออกมาเลาะไปอีก เลาะตามลำห้วยพี่น้องเนาะ
บ่ละมือบ่
พี่มาเบิ่งอันนี้ก่อนจักหน่อยนะ
เออ
บ่ได้เทื่อเขาเจ้าบ่ได้ลงเฮาก็ เป็น ของโปรดของทานของเฮาเด้อเนี่ย เห็นว่าองค์ใดนะครับแม่นพังเสื้อเจ้าน่ะบ่ได้ซ้ำเห็ดปวกหั่น
มือมือ
เมื่อมีแต่อยากเมื่อตัวน้อง มาเพราะว่าเฮ็ดดูเห็ดปวกกระจาอยู่ เก็บว่ะ ห้อยเขาเจ้าสัตว์ยังสนุกเนี่ย ฮะ
ยังแจ้งอยู่
ยังแจ้งยังแจ้งพี่น้องเอ้ยเข้ามาในป่าผัด
ก็อยากรู้
ยังมืด เลยชักยังแจ้งลงเบิ่งกันน้องตัวโน้ โอ้ยตัวโน้เอ้ย นี่นะเขาสะยังสนุกเนี่ย สะมึงดูเฮ้ย มึงตามห้อยเขาเจ้าสะได้พี่น้องเอ้ย ยังครับ แค่ยัง
เห็นอันนั้นมัน
ติ่งมันบ่
บ่เห็นดอกเออ
ตีนมันบ่นะ
เออเห็นตีนบ่เห็นดอก
เออโอ้
จักว่าของเขาบ่บ่ยะ
เนาะเขาจะเอาไปเลยตีนเฮ็ดยังกาวะ
ตีนเฮ็ดพ่อนะ
เออ สั่งแล้วครับ
จะเอา
อืม เห็นแต่ตีนมัน ว้าเจ้าพี่ดอกเอ้ย เฮ้ยลองดู มุนเบิดบ่เนาะหนาเอาเนี่ย
นี่
คันพี่น้องเอ้ยยุงกิน
นี่เอาขางดิเอาขางดิ
ฮะขางพี่
นี่ขางดิ
ป๊อ พี่น้อง อืม
ครับบ่มี
พี่แม่นเบิดแถวนี้ ป้าตัวโน่ มันบ่ได้กินตัวบ่เฮ้ย
บ่เด้เขาใช้บวก
ฮะ มันคือกินอ่าวได้จ้ะเนี่ย อืมพี่น้องเอ้ย มันก็สิบ่เป็นไข่ยุงเพราะคะแนนนี่พี่น้องเอ้ย เนาะ มึงดูนี่ยุงยิงยุงยิงอยู่นี่
พูดแต่พัว
เอาเลยตัวโน่
ประกาศพัวก็
โอ้ยเบิ่งเบิ่งพี่น้องเปิดกองล้างให้มันก่อนสิเมื่อเลย สิพากันเมื่อแล้ว เอาดูใส่โคมมา ใส่เบิ่งของตัวโน่เนี่ยโอ้ได้งามอยู่ตัวนี่ เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย ให้น้องตัวโน่เก็บน้องตัวโน่ได้บ่หลาย ก็เลยให้เพิ่นเก็บไปเพิ่นเอา พอดีมานะหันครับเฮาไปเห็นเห็ดไข่ก็เลยได้เติมอีก พวกแกงอยู่แล้วเนาะเนาะ
อืมอืม
แกงหน่อย เด้ของเฮาก็ได้พี่น้อง แต่ของเฮานะเฮาเขาคอยเก็บ แล้วแถมได้ดอกใหญ่น้ำแน่มันก็เลยคือคือว่าได้ลายเนาะ
อืม
เด้ พอได้ กินอยู่พี่น้องเนาะพอได้แก่
ดอกนี่
พอได้จำเสางามเลยเนาะ
เออดี
หลังแตก
ที่มันเห็ดอยู่
ว่าอยากว่าอันตัวโมโตโนะว่าเห็นจากจานอยู่อยากว่าเฮ็ดปวกนะไม่แท้หาคิดเจ้าของน่ะคิดว่าอันเฮ็ดพี่เบื่อผู้ใดเนาะตัวก็คิดคือกันเยอะ
เออ
ห้องเยื้องไปขาวจากจานอยู่เนาะแต่เก่าเห็นแต่เฮ็ดพี่เบื่อ
มันบ่แม่นนะ คันเห็ดปวกมันจุ่มๆไหม
อืม ให้เว้าหยอกน้องโตโน่บัดนี้เฮ็ดปวกว่าหากบ่ทันได้เปิดคลิปดอกพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งแน่ใจพี่จังได้เปิดคลิปไปใช่ เลยบ่แม่นอีหลี โตโน่กับ ฮอดบ่สิบดอกโตโน่สิบปลายพุ่นเนาะ
เออ
น่าสิสิบปลายอยู่เฮ็ดปวก ดอกใหญ่เด้นี่ดอกนี่ก็บักใหญ่นะนี่
อยู่ลุม โอ้หมดใจ
มันหาอยากดอกบางเนาะ
อืม
มันคือดอกบางตัวเนาะ ไปพี่น้องเมื่อเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามเช้าอึมครึม ครึมฟ้าคณาฝน อี พี สองพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ได้ อี พีแรกก็ได้เฮ็ดกอ
คน
อี พี สองนี่ก็มันเฮ็ดปวกกับน้องโตโน่แล้วก็เฮ็ดไข่ เนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้ก่อนเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องไปสุขสุขคน ขอบคุณทุกกำลังแห่งใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเนาะ ถ้ามักอย่าลืมกดไลค์ถึกใจอย่าลืมกดแชร์พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด แชร์ออกไปรัวๆพี่น้องเอ้ยคลิปเก็บเห็ดนี่ม่วนขนาด พอกันคลิปหน้าพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดี แลนแลนแลน อ้าวพี่น้องเอ้ยเป็นเรื่องจนได้ <laughs> น้องโตโน่ลืมมีด ลืมอยู่ไสกาวะ อยู่หมองเบิ้งเฮ็ดพอ ปาดโทษพี่น้องเอ้ย มาผัดลืมมีดว่าสั่น อยู่หมองค้นหาอัน พากันสรุปคลิปนี่แหละพี่น้องเนาะ เออไว้นี่แล้ว กระตาก็ได้ พากันเอากระตามาร่วมกันมาเบิ้ง มาแล่ใส่กัน ว่าไผสิได้หน่อยได้หลายว่าได้เฮ็ดหยังแน่ ผัดเพิ่นผัดจกมีดออกน้องโตโน่นะพี่น้องเอ้ย จกมีดออกเพราะว่าลืมเอาเข่าว่าสั่น ว่าเถอะ ย่างมาจนเมื่อยมึงดู เอาสิทาอยู่นี่เด้อ เอาย่างไปน้ำมาไว้ด้วยเนี่ย พูนพี่น้องพูนอยู่ข้างป่าพูนแล้วพูน ย่างไปนี่ก็หลายร้อยเมตรอยู่ได้นี่ พูนละข้างเทียงหน้าน้อยเขาเจ้าพูนแล้วพูน ย่างเมื่อจนสิฮอดเฮือนเลยซ้ำว่าพี่น้องเอ้ย พูนจนฮอดห้องแล้วพูน ฮอดก้นน้องเฮาพูนแล้วพูน เพิ่นก็ฮอดหมองก่อไผ่ไฟใหม่พูนแล้วพี่น้องเนาะ ตอน พากันมาดับไฟตอนนั้นเลยเด้ก่อไผ่ตอนนั้นไฟใหม่ ตัวโน่ซองมือกระตาบ่ซั่น บ่เห็นมี <laughs> โอ้ยตัวโน่ พี่น้องเอ้ย เฮาน่ะว่าสิไปปล่อยงัวนี่เฮาสิเข้าหัวงัวเฮาทางนี้นี่นี่ทางนี้นี่ล้อมนี่ตัวโน่นี่สิเมื่ออัน ซอยนี้เมื่อซอยก่อไผ่ไฟใหม่เนี่ย ซองเบิ่งว่าลืมมีด จะแม่นเจ้าเนาะตัวโน่พุ่นเอ้า เดี๋ยวสิถาเพิ่นอยู่นี่ก่อนพี่น้องเอ้ย ห้องมาถามว่า เฮาลืมมีดอ้าวว่าซั่น เฮ็ดจังไดบัดทีนี้วะ กล้าไปเอาบ่ บ่ว่าซั่นย้าน <laughs> เราสิเป็นคนขี้ย้านเนี่ยพี่น้องน้องโตโน่เนี่ย ไปเยี่ยงเฮ็ดกับเฮากับเราบ่ได้หนีแต่ขางได้เราย้าน เป็นคนขี้ย้าน ฝนสิมาแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถาน้องโตโน่ก่อน ก็เลยให้เอามาเป็นหมู่เนี่ยฮะแต่ว่าเอาก็ อยู่ไกลๆนี่แหละเนี่ย จะย่างไปลบไปคืนบ่ไหวดอกพี่น้องเอ้ยมึงดูสิ หลายร้อยเมตรอยู่นี่พู พูนย่างไปคิมิมคิมิมอยู่พู พูนหมาเราก็แล่นนำพู เดี๋ยวถาเรามาก่อน ใครอยู่ยังคิดพอพี่น้องเอ้ย เมื่อหอนเฮือนจากช่องมือกระตาตัวเองแล้วพอแห้ง <laughs> เห็นหมดเด้เนาะ อันนี้ภาพซูมพี่น้องเนาะแต่ยังอยู่บักไก่ๆนึงเล่นเนี่ย เอาเอาตกข้างหน้าแท้ๆ โผย่างลัดให้หน้ามาอีกมึงดูโผความขี้ยานนะ บ่ยอมย่างตามคันมึงดูพี่น้องเอ้ย <laughs> ลัดในลัดหน้ามาเลยพวกเอ้า เห็นบ่ ตัวเนาะ เห็นบ่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> จกมีดออกแล้วก็พากันอัน เอาเฮ็ดมาให้เอาเบิ้งเปิ้นก็ได้ เปิ้นไปปงไว้ซะวะ มาเบิ้งมาเบิ้ง โอ้ยมีดจิ้มเฮ็ดเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ยเกือบทิ่ม <laughs> ใส่เบิ่ง เอ้ยพี่น้องเอ้ยมีดน้องโตโน่มีดจิ้มเฮ็ดเพิ่นนี่ อืมมันมันหักหมอเจ้าจิ้มเฮ็ดมันจะหักเนี่ย
ฮักเลย
เออเอ้า หอบเลยโตโน่ โว้ยพี่น้องเอ้ย ไปเมื่อบาดนี้บ่มีแนวลืมติ
ว้าว
<laughs> โอ้ย เมื่อยน้ำโตโน่พี่น้องเอ้ย เฮาก็จนสิฮอดคอกงัวเฮาแล้วพู้นสิฮอดหัวคอกงัวแล้ว น้องโตโน่ก็จนฮอดกอไผ่ไฟใหม่แล้ว
สองห้อง
<laughs> ลืมมีดว่าซั่นโอ้ยพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเมื่อบัดนี้เนาะ บ่มีแนวลืมแล้วติเอาเบิดแล้วติ บ่ได้พาเมื่อบ่ได้พามาเอาอีกได้บัดนี้ <laughs> โอ้ยเนาะ